เครื่องปิดนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ครับ4สูบนะครับ ลงได้ลงไร่ก็ได้ไถนาก็ดีนะครับ หรือไปตัดหญ้าก็ได้ครับ ใบมีดเร็วนะครับ ขึ้นตามมือนะฮะ เบิร์นยาง เครื่องท้ายเงียบนะครับ ก็ขับเคลื่อน4ล้อครับ ตัวนี้นะครับล้อลอยจากพื้นนะครับ ตัวนี้เพลาเดียวก่อนนะฮะ เพลาเดียวก็คือขับเคลื่อนแค่ล้อหลังนะครับ ทีนี้ผมใส่2เพลาครับ ปึ๊บนะครับ นี่ครับล้อหน้าจะทำงานสลับกับล้อหลังครับ นะครับ2เพลานะฮะ ชัดเจนนะฮะ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับ สวัสดีครับจากนัทนะครับ วันนี้นะครับนัทมีรถสวยๆนะครับ ราคาสุดคุ้มนะครับ มาแนะนำนะครับ แล้วก็จะรีวิวนะครับ เดินหน้าถอยหลังให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับ ราคาสุดคุ้มคันนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ เพียง 395,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่น L4708 ตัว DT นะครับ เป็นรถรุ่นนิยมนะครับ เพื่อนๆ FC ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้เราเช็คเก็บงานเก็บระบบให้นะครับซีลนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ใบมีดหน้าใหม่ครับ เราแถมนะครับหน้ากากนะครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับ มูลค่า 2,500 บาทให้นะครับ แล้วก็จะมีท่อลั่นทุ่งครับ ยางจัดให้ใหม่ครับ ของเหลวนะครับ น้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิกตัวนี้ใหม่ทั้งระบบนะครับ ลูกหมากซ้ายขวาเช็คเรียบร้อยนะครับ เบาะใหม่ครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,572 ชั่วโมงการทำงานนะครับ มาพร้อมกับผานพรวนนะครับ ตัวนี้ เป็นผานพรวน DH 245-6F นะครับ ตัวนี้จะเป็นผานสามารถเปลี่ยนเป็นผานเขาเรียกว่าผาน 2 in 1 นะครับ ผานตัวนี้ก็สามารถปรับเป็นผาน 3 ผาน 4 ได้นะครับ ยกขึ้นได้นะครับ ปรับขึ้นได้นะครับ ลูกปืนก็จะแยกนะครับมาดูชุดท้ายครับ ตัวนี้ ชุดเพลาท้ายนะครับ เดิมๆนะครับ เต็มๆเลยนะครับ เพลาท้ายเพลา PTO ซีลล้อนะครับ เก็บจุดรั่วซึมให้ทุกจุดนะครับ พวกไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ตรงนี้นะครับ จัดให้ใหม่เลยนะครับ ราคาถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าเราไปซื้อรถตามสภาพเนี่ย เราก็จะได้ราคาประมาณ 350,000 แต่พวกระบบต่างๆเขาไม่ได้เก็บให้นะครับ ตามร้านต่างๆเขาก็ไม่ได้เก็บให้ คันนี้ก็คือราคาคือเช็คพร้อมใช้และมีประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ จัดส่งให้ฟรีอีก 300 กิโลเมตรแรกนะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับสำหรับ 47 แรงม้านะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องปิดนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ครับ 4 สูบนะครับ ลงได้ลงไร่ก็ได้ ไถนาก็ดีนะครับ หรือไปตัดหญ้าก็ได้ครับ ใบมีดเร็วนะครับ ขึ้นตามมือนะฮะ ขึ้นลงเร็วนะครับ นะครับ burn ยางโชว์เลยฮะ burn ยางโชว์เลยนะฮะ ครับพวงมาลัย power ครับ เครื่องท้ายเงียบนะครับ เดี๋ยวเราดูโฟวิวหน่อยนะฮะ ทีนี้ผมจะไล่เกียร์นะครับเกียร์หนึ่งนะ อ้าวลืมใส่เดินหน้านะครับเกียร์หนึ่งนะ เกียร์สองครับ เกียร์สามครับเกียร์แน่นมากๆครับคันนี้นะครับเกียร์สี่ฮะ เบรกดีฮะ ดู four wheel ครับ สองเพลานะครับเขาเรียกว่าขับเคลื่อนสี่ล้อครับตัวนี้นะครับล้อลอยจากพื้นนะครับตัวนี้เพลาเดียวก่อนนะฮะ เพลาเดียวก็คือขับเคลื่อนแค่ล้อหลังนะครับ ทีนี้ผมใส่สองเพลาครับ ลึบนะครับ นี่ครับล้อหน้าจะทำงานสลับกับล้อหลังครับ นี่ครับสองเพลานะฮะ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับเผื่อไม่ชัดนะฮะ เดี๋ยวออกแรงๆนะฮะดูคลัตช์ด้วยนะครับผมจะปล่อยคลัตช์แรงๆ นี่ครับ four wheel ทำงานปกติครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ครับทีนี้ กลไกภายในครับทุกจุดนะครับชัดเจนนะฮะ ระบบไฟครับ ความร้อนนะฮะ ระบบไฟขึ้นปกติครับ ชัดเจนสักนิดนะครับให้กับลูกค้านะครับ ที่อยู่ทางไกลได้รับชมกันนะฮะ ใครหารถอยู่นะครับไม่ใช่เราไปดูแค่ราคานะครับถ้าเราดูแค่ราคานะครับผมแนะนำอย่างนี้เลยครับไปดูแค่ราคาถูกนะครับ มันก็ได้ตามถูกนะครับรถนะครับเขามีการเก็บงานการปรับสภาพนะครับถ้าราคาจริงๆกันเขามีต้นทุนนะครับราคามันก็จะสูงหน่อยครับราคาสูงแต่ว่าจบนะครับพวกแบตพวกน้ำมันเครื่องนะครับพวกน้ำหม้อน้ำอย่างนี้ครับทุกรายละเอียดครับ จัดการให้ทั้งหมดนะฮะ ชัดเจนนะฮะ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับ ผมบอกเลยครับว่า คันนี้ราคาสุดคุ้มปรับสภาพนะครับ มือกล้องไปยืนทางก็ได้ ปรับสภาพนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ สภาพคือพร้อมส่งพร้อมขายได้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ มาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ วังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เรายังมีรถอีกหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า MU49 นะครับ ยันม่า 45 แรงนะครับ L4018 L3408 นะครับ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 90,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่ 091 861 1191 ครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 ท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
빛을 쏟는 sky 그 아래선 I 꿈꾸듯이 fly My life is so beautiful.